โอเค 12 เขาบอกว่าชายคนหนึ่ง แข็งแรงเลย ประสบอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดการฉีกขาดของผนังหลอดเลือด artery ที่ต้นขาขวา เสียเลือดปริมาณมากวัดค่าความดันได้ที่ 90 ต่อ 50 มิลลิเมตรประหลอด ข้อใดถูกต้อง น้อง ค่าความดันเนี่ย 90/50 มันบอกอะไรเรา 90 50 นี่คืออะไรลูก 90 อันเนี้ยเนี่ยนะครับ 90 มันคือ systolic pressure systolic pressure คือความดันเลือดขณะหัวใจบีบตัวสูงสุด โอเคปะ บีบตัวสูงสุดวัดมาได้ที่ 90 50 คืออะไร 50 คือ diastolic pressure เพราะฉะนั้นมันก็คือค่าความดันเลือดที่เป็นไง ที่หัวใจคลายตัวสูงสุด โอเคนะ คลายตัวสูงสุด ซึ่งปกติแล้วความดันปกติของเราจะมีประมาณ 120/70 มิลลิเมตรประหลอด แต่เนี่ยข้อนี้มันเป็น 90 50 เพราะฉะนั้นความดันเขาตก ถูกไหม ก็คือ blood pressure เขาลดลง ความดันตก อ่ะ ข้อใดถูกต้อง การฉีกขาดของหลอดเลือด artery ทำให้เนื้อเยื่อปลายขาขวาได้รับแก๊สออกซิเจนน้อยลง จริงไหม ฉีกขาดเขาเสียเลือดมาก ถูกไหม นะ ฉีกขาดของหลอดเลือด artery artery ชอบหนีนอกใจ จำได้ไหม artery ชอบหนีนอกใจ artery กับ vein ต่างกันยังไง artery คือหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ vein คือเลือดที่ทำหน้าที่ หลอดเลือดที่ทำหน้าที่นำเลือดเข้าหัวใจ ถูกไหม artery นำเลือดออก R ออกออกออก artery ออก vein ต้องเข้า vein โอเคไหม เข้า vein นะครับ artery ออก เพราะฉะนั้นเลือดหัวใจปั๊มปั๊มปุ๊บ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  นำเลือดออกเข้ามาทางออกทาง artery มาที่ขาขวา พอ artery ฉีกขาดก็ทำให้เนื้อเยื่อขาขวาของเขาได้รับออกซิเจนลดลงจริงไหม ออกซิเจนมาจากไหน ออกซิเจนก็ต้องมาจากไหนลูก ออกซิเจนก็ต้องมาจากการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด ถูกไหม เลือดไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด เอาออกซิเจนที่เราหายใจเข้าเข้าไป เก็บไว้ที่เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงก็กลับเข้ามาที่หัวใจให้หัวใจปั๊ม พอหัวใจปั๊มปุ๊บออกมาทาง artery ก็ออกมาที่ แล้วก็มาที่ขาขวา เพราะฉะนั้นการฉีกขาด artery ที่ขาขวา ก็เลยทำให้แก๊สออกซิเจนได้รับน้อยลงจริงไหม จริง ข้อ 2 ร่างกายกระตุ้นให้โปรทรอมบินเปลี่ยนเป็นทรอมบินมาสานกันเป็นร่างแหโปรตีนบริเวณรอยฉีกขาดจริงไหม โปรทรอมบินกับทรอมบิน มันคือเรื่องอะไรลูก โปรทรอมบินทรอมบินเนี่ย มันคือเรื่องของการเขาเรียกอะไร blood clotting คือการแข็งตัวของเลือดอ่ะ จดเพิ่มเติมนะ blood clotting คือการแข็งตัวของเลือด เอาสรุปให้มันเข้าใจง่ายที่สุด การแข็งตัวของเลือดนก เช่นสมมุติว่าน้องโดนว่าโดนมีดบาด โดนมีดบาดที่นิ้ว แปลว่าอะไร สมมติออโรราโดนอีเข็มปั่นด้ายปักถูกไหม พอแตะปุ๊บปักน้องสลบเลยถูกไหมออโรราสลบเป็นเจ้าหญิงนิทรา สิ่งที่เกิดขึ้นเลยลูกคือต้องมีกระบวนการหนึ่งเขาเรียกว่า vasoconstriction vasoconstriction คือการที่หลอดเลือดหดตัว ทำไมหลอดเลือดต้องหดตัวคิดง่ายๆ ถ้าหลอดเลือดขยายตัว น้องนึกถึงท่อน้ำนะ ท่อน้ำ ถ้าท่อน้ำเนี่ยสายยางเนี่ยมันขยายน้ำก็จะวิ่งไปได้เยอะถูกปะน้ำก็จะวิ่งไปได้เยอะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดรอยบาดแผลขึ้นมาปุ๊บ เลือดจะต้องร่างกายต้องทำการทำให้หลอดเลือดมันหดตัว เลือดจะได้มาตรงนี้น้อยๆ เพราะถ้าเกิดเลือดมาตรงนี้เยอะๆเราก็จะเสียเลือดออกไปมาก เพราะฉะนั้นหลอดเลือดต้องหดตัว อุ้ย หลอดเลือดจะต้องหดตัว เพื่อให้เลือดมาตรงนี้น้อยลง โอเค 2 นะครับ มันก็จะมีการเรียก เขาเรียกว่า เรียกเกล็ดเลือดมารวมตัวกัน เขาเรียกว่า platelet aggregation นะ platelet aggregation นะครับ เมื่อมีบาดแผลใช่ไหมลูก หลังจากนั้นก็จะมีการเรียกเกล็ดเลือดเข้ามานะ เรียกเกล็ดเลือดเข้ามา เกล็ดเลือดเข้ามาทำอะไร เกล็ดเลือดจะเข้ามาสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า platelet plug platelet plug ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการสร้าง เป็นการแบบเอาเกล็ดเลือดเนี่ยมาอุดไว้ก่อน ไม่ให้เลือดมันไหลออกไปมากกว่านี้ รวมถึงเชื้อโรคอะไรต่างๆ ก็ที่มันเข้ามามันก็จะมีการเรียกพวกเม็ดเลือดขาว นิวโตรฟิล ลิมโฟ นิวโตรฟิล โมโนไซต์ต่างๆ มากินเชื้อโรคบริเวณนี้นะ เขาจะมีการสร้าง platelet plug ขึ้นมา ต่อมาขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนนี้แหละที่สำคัญ เขาเรียกว่า clotting coagulation ขั้นตอนที่เราจะสร้างเส้นใยไฟบรินมาสมานแผลเรียบร้อยนะครับ โดยมันจะมี factor ลูก factor มากมาย factor มากมาย factor 1ยัน 10 กว่านะ ซึ่งเราไม่ต้องจำที่จะเอามาใช้ในกระบวนการแข็งตัวของเลือด ซึ่งนอกจากนั้นจะมี factor แล้วก็จะมีแคลเซียม มีวิตามินเคที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะครับ factor แคลเซียมวิตามินเคเหล่านี้มันจะมาช่วยเปลี่ยนให้สารตัวหนึ่งโปรทรอมบินมาแล้ว มันจะช่วยเปลี่ยนให้โปรทรอมบินกลายไปเป็นทรอมบิน แล้วทรอมบินก็จะเปลี่ยนไฟบริโนเจน นะ เปลี่ยนไฟบริโนเจนให้กลายไปเป็นไฟบริน ไฟบรินเนี่ยแหละนะครับ ไฟบรินเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่สร้างเส้นใยเอาไว้สมานแผล ทำให้เลือดเราหยุดไหล โอเคนะ ทำให้เลือดมันแข็งตัวนั่นเอง เราเรียกว่าไฟบริน fibrin plug โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 เนี่ย พอมันสร้าง fibrin plug สร้างสมานแผลเรียบร้อยแล้วปุ๊บ จนแผลเป็นแบบสะเก็ดหายดีแล้ว เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเลือดบริเวณตรงนั้นมันจะเป็นก้อนลิ่มเลือด เพราะฉะนั้นก้อนลิ่มเลือดเนี่ยมันไม่ใช่ของเหลว มันเป็นเหมือนก้อนแบบกึ่งแข็งกึ่งเหลว ซึ่งมันสามารถไปอุดตันเส้นเลือดได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการละลายสลายลิ่มเลือดตรงนั้น ให้มันเลือดมันไหล flow ไปได้เป็นของเหลวให้ดียิ่งขึ้น นึกออกปะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมี anticoagulant anticoagulation เข้ามา สารที่ช่วยตรงนี้เช่น เฮปาริน เฮปารินจะเป็นตัวที่สลายลิ่มเลือด ทำให้เลือด flow ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกว่ามีการกระตุ้นให้โปรทรอมบินเปลี่ยนเป็นทรอมบินมาสานกันเป็นร่างแห ตัวที่มาสานกันเป็นร่างแหคืออะไรลูก คือไฟบริน ไม่ใช่ทรอมบิน ข้อนี้ก็เลยผิด โอเคนะ ข้อ 3 การฉีกขาดของหลอดเลือด artery ทำให้มีการทำงานของลิ้นที่อยู่ภายในหลอดเลือดมากขึ้นเพื่อลดการไหลของเลือด ลิ้นที่อยู่ภายในหลอดเลือดมากขึ้น เพื่อลดการไหลของเลือด ปกติแล้วลิ้นเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ลิ้นมันจะทำหน้าที่ป้องกันการ ไหล ป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ โอเคไหม ป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ แต่พี่ถามหน่อยว่า artery มีลิ้นไหมลูก artery มีลิ้นไหม ไม่มีถูกไหม เพราะว่า vein เท่านั้น vein จะมีลิ้น artery จะไม่มีลิ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิด ต่อมา 4 เนื่องจากมีการเสียเลือดในปริมาณมาก หลอดเลือด artery จึงขยายตัวเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆเพิ่มมาเดี๋ยวนะแก ข้อนี้คือ ไม่ควรจะตอบเลย เพราะว่าเสียเลือดมาก แล้ว ถ้าเสียเลือดมาก เราจะให้เลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างเพิ่มมากขึ้น หลอด artery จะต้องเราต้องหดตัวถูกไหม คือเสียเลือดไปในปริมาณมาก เลือดก็ต้องไปบริเวณนั้นน่ะน้อยลง ถูกไหม นึกภาพตามต้อง make sense เสียเลือดมาก เลือดต้องไหลไปตรงนั้นน้อยลง เพราะถ้าเลือดไหลไปเยอะขึ้น ก็ต้องเสียเลือดเยอะขึ้น เยอะขึ้น ซึ่งไม่ดี หลอดเลือดเลยต้องทำการขยาย เอ้ย หลอดเลือดเลยต้องทำการหดตัว เลือดจะได้ไปตรงนั้นน้อยลง ข้อนี้ผิด เมื่อความดันเลือดลดลงก็คือ blood pressure ลดลงตามข้อนี้ ระบบพาราซิมพาเทติกจะกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นให้มีการสูบฉีดเลือดเพิ่มขึ้น พาราซิมพาเทติก concept ของมันนะครับ พาราซิมพาเทติกอันนี้ออกทุกปี พาราซิมพาเทติกของมัน concept ของมันคือ rest or digest พาราซิมนะ พาราซิมพาเทติกคือ rest or digest concept มันคือเอาไว้มันจะทำงานตอนที่มีการย่อย digest หรือเป็นเวลาพักผ่อนคือ rest เพราะฉะนั้นพี่ถามหน่อย หัวใจเต้นเร็วขึ้น เวลาน้องกินข้าว น้องนอน หัวใจเต้นเร็วขึ้นไหม ไม่ ถูกไหม มันคือช่วงเวลาพักผ่อน หัวใจต้องเต้นปกติเต้นช้าลงด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาควบคุมตรงนี้ไม่ใช่พารา แต่เป็นซิมพาเทติก เพราะซิมพาเทติกกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะครับ และซิมค่ะ ซิม concept ของมันคือ fight or flight fight แปลว่าต่อสู้ fight แรกแปลว่าต่อสู้ flight ที่สองแปลว่าหลบหนี น้องนึกถึงเวลาที่น้องโดนหมาไล่ หมาไล่เป็นไง น้องต้องวิ่งถูกไหม น้องต้องวิ่ง ม่านตารูม่านตาของเราจะต้องเปิดกว้างเพื่อรับแสงให้ได้มากที่สุด ทำให้เรามองเห็นให้ดียิ่งขึ้นแล้วเราก็จะวิ่งไปได้เร็วขึ้น หัวใจต้องเป็นไง สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย ให้ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงให้เรามีพลังงานในการขยับกล้ามเนื้อวิ่งได้เร็วขึ้น ถูกปะต่อมเหงื่อเป็นไง วิ่งนานๆต่อมเหงื่อร้อนต่อมเหงื่อต้องทำงานต่อมเหงื่อต้องทำงาน ถูกไหม แล้วนี่พี่ถามหน่อยว่าตอนที่น้องวิ่งหมาไล่กัด น้องจะหิวไหม น้องจะรู้สึกหิวไหม ไม่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นซิมพาเทติกจะทำงานตอน flight or fight พอมันซิมพาเทติกทำให้มันไม่หิว น้องก็จะไม่หิวกระเพาะอาหารลำไส้เล็กก็จะไม่หลั่งน้ำย่อยออกมาทันปะ เพราะฉะนั้นน้องจำไว้เลยว่า parasym concept คือ rest or digest ใช้ตอนพักผ่อนใช้ตอนกิน ส่วน sym ใช้ตอน flight or fight คือต่อสู้หรือหลบหนี โอเคนะทันนะ ถ้าน้องเข้าใจ concept ตรงนี้ น้องไม่จำเป็นต้องไปจำเลยว่า sym อวัยวะนี้ sym ทำอะไร sym เพิ่มนะ parasym ลดนะ น้องไม่ต้องจำน้องเข้าใจ concept ตรงนี้แล้วน้องไปวิเคราะห์เอาว่ามันต้อง sym หรือ parasym นะครับ ข้อนี้ข้อ 5 ผิด ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 1 นั่นเอง การฉีกขาดของ artery ทำให้เนื้อเยื่อบริเวณปลายขาขวาได้รับแก๊สออกซิเจนน้อยลง make sense โอเคไหมทันนะข้อนี้ออกสอบได้ดีนะ โอเค